แก่พี่น้องคนเสื้อแดงที่ชุมนุมด้วยกันนะครับตรงนั้น แล้วก็อีกทางนะส่งข่าวอันเดียวกันเนี้ยนะครับท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะร่วมกันนะครับอาหารแห้งนะครับประเภทประเภทกาแฟนะฮะประเภท ถ้าน้ำดื่ม <laughs> ไม่ต้องนะบรรทุกหนักนะเป็นกาแฟหรือเป็นอาหารที่เป็นอาหารว่างนะฮะมื้อเช้ามื้อดึกมื้อค่ำอะไรตรงนี้ท่านใดมีความประสงค์บริจาคก็
อุ้ย
หรือว่าจะร่วมบริจาคก็ประสานงานทางที่
เริ่มบ้าแล้วครับ ตัดผมตัวเองเนี่ย
เอ่อ email address ของเว็บส่งมานะครับแจ้ง
น้อยคนที่จะตัดผมตัวเอง
นะครับแล้วก็เรื่องนัดหมายเวลาอะไรนะครับจะแจ้งคงจะไปทริปรายการไหนนะมาอีกครั้งหน้าอีกสักครั้งนะครับคงจะมีการสรุป
บวกคนบ้าๆเท่านั้นที่ทำ เพราะมันยาวไง
นะครับที่ผมนี่ผมสรุปถูกนะครับ
ไม่มีเวลาไปตัด ต้องทำงาน
ถูกครับถูก
อันไหนยาวเราก็เล็มออก มันจะเป็นขั้นตะไคร้ไหม
อากาศคงเย็นแล้วล่ะนะฮะเราก็คงจะไปนอนสองคืนนะฮะตามตามนั้นก็คืออยู่ที่โบนันซ่าสองคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็คืนที่ยี่สิบสองนะครับสองคืนนะครับก็ไปกางเต็นท์นะครับอยู่ด้วยกัน
ต้องอยู่ที่ฝีมือความเก๋า สมัยเด็ก มีแต่จ้างเขาตัด พอโตขึ้นมา ลองตัดเองดิ
นะครับ
เนี่ยถ้าเกิดมัน
ก็คงจะ
ยื่นออกมาเราก็ตัดมันออก
มีแคมปิ้งตั้งแต่คืนที่ยี่สิบเอ็ดแล้วแหละผมมั่นใจว่ายี่สิบเอ็ดเนี่ยคนเยอะแล้วล่ะนะฮะไม่ใช่ยี่สิบสองอะไรเยอะ
แต่ต้องสวยครับ อย่าให้เขาหัวเราะเยาะเป็นขั้นบันไดขั้นตะไคร้
นะ
ยี่สิบสองเนี่ยคนเยอะแล้วจะเข้ายาก
อะไรเงี้ย
ใช่ยี่สิบเอ็ดนี่ก็คงจะเริ่มปักหลักกันแล้วนะไปกางเต็นท์ดูดาวกันอากาศคงเย็นสบายแล้วนะฮะไม่เหมือนปีนู้นที่เราไปไม่เตรียมหนาวไปเต็มที่เลยร้อนแตก
ห้ามเลียนแบบนะครับ ไปจ้างช่างเขาตัดดีกว่า แต่นี้ผม ต้องการทดลอง
นะ นะครับตอนก็ตอนนี้นะครับ ที่
เกิดมาไม่เคยตัดเหมือนกันนะครับ
มาเรื่องอะไร
แต่ต้องการทดลอง
นะครับมีการอัปเดตข่าว
เพราะฉะนั้นผม
นะมีอัปเดตข่าวเข้ามาเกี่ยวกับ พี่จบส่งข่าวมาแล้วกันนะพี่นะที่กิจกรรมพรุ่งนี้นะครับในการประกันตัว
หน้าตาไม่หล่อครับ ไม่มีใครมารักนะ <laughs> ลองตัดดู
ในการให้ประกันตัวนะฮะอาจจะเปลี่ยนนะครับแนวทางที่คุณอาลิพูดไว้นะเป็นการก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมถ้าเป็นเรื่องจริงจะดีใจมาก นะ
คือถ้าจะให้ยุติธรรมมันก็ต้องมีเงื่อนไขหลักประกันด้วยครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะปล่อยโดยไม่มีเงื่อนไข
ครับ
โอ้โหนี่คือขั้นตะไคร้ไหม
อย่างน้อยไอ้ห้ามออกนอกประเทศที่ต้องมีครับ
ตายห่า
อืม
นี่ขั้นตะไคร้
แต่ระเบิดอภิสิทธิ์คงไม่ไปแล้วมั้งครับเพราะว่าขนาดบ้านเกิดเมืองนอนนะฮะที่อังกฤษยังแถออกไปดิ้นตายที่นู่นก็ยังตายกลับมาส่งการกลับประเทศไทยเหมือนเดิม
สงสัยต้องไปให้ร้านแก้
อนาถไม่ใช่ว่าอนาถ
นะ
กลายเป็นไปฆ่าตัวตายจะเป็นไปไปไปสอนหนังสือใครเขาจะเอาครับไอ้ความคิดแบบนี้
ไปฆ่าตัว เออ ไปฆ่าตัวตายด้วยบทความภาษาอังกฤษเลยนะภาษาไทยมันอาจจะแถได้นะฮะภาษาอังกฤษนี่มันแถไม่ได้ประโยคคำต่อคำแล้วที่
เล็กจะตัดข้างหลังนะ
นักข่าว บี บี ซีสัมภาษณ์
ฮะ
ตัดข้างหลังนะ
กับพิสิทธิ์ในช่วงนั้นภาพที่ตัดเข้ามาเป็นอินเสิร์ตภาพเข้ามาเนี่ยนะฮะ
ไอ้ที่งอนๆออกไป
รู้ได้ไงว่ามีงอนงอน
มันขัดแย้งกันคำพูดของ
มองไม่เห็นนะ
ฮะ
เห็นอ่ะ
รู้ได้ยังไง
ตลอดนะ
เอาตัดดิ
ไม่ใช่ ไม่ใช่กระสุนยิงหรือไม่ให้ทหาร
โอ้โหจะแปดโมงแล้ว
เอาตัดแป๊บเดียวไอ้ที่งอนๆออกที่มันยาวๆออกเลย
บุกเลย ใช่นะพาทหารขับรถถังบุกเลยตลอดใช่ไหมฮะโอ้โหบี
แป๊บเดียวเลย
บี ซี ดอกนี้เข้าไปไม่ไม่คิดนะครับ บี บี ซี รู้เลยว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ได้จริง
มันฉันตัดนะเดี๋ยวก็โอ้โหแล้ว อย่างนี้อีกแหละ
เล่นกันอย่างเงี้ย
เล่นเล่นภาษาจริงแล้วมีคลิปประกอบรายการด้วย
แทนที่จะทำ มันไม่งอนตรงไหนเลย
มีไหมที่ยาวๆอ่ะ
ครับ
มันไม่มี
นี่ไปเชือดแท้ๆเลย
ไม่มีหรอ
อืม
แดงมองไม่เห็นข้างหลังนะไม่มีกระจก
เราก็ยังยืนยงยืนทนงอยู่ว่ารัฐสภาอังกฤษเชิญใช่ไหมมี
ก็มัน มีเลย ไปถอดเสื้อสะบัดเลยแล้วอาบน้ำใหม่เลย
มีล่าสุดมี
ไปเลย
เพื่อนสมาชิกใน Facebook โพสต์เลยนะพี่นะว่าที่รัฐสภาอังกฤษยังไม่ได้เชิญ
เตอเอาหวีไล่
ไม่มีไม่มีกำหนดการเชิญอภิสิทธิ์เข้าไปร่วมกลุ่มเลยเพราะว่ามี
เดี๋ยวเล็กใส่แว่นแล้วเล็กไล่ให้ไป เด็กเด็กเด็กก็เอาเอาซ่อมไปที่น้ำแกงนะแกนะหาเงินให้อย่างเดียว
ทำไม
พวกโค
มันมันเป็นขั้นตะไคร้เยอะไหมเนี่ย
เป็นเดี๋ยวนี้ฉันไล่ให้แล้ว
เหรอ ไล่
ไปบอกไปบอกมันถ้าอยากเป็นน่ะมาหาเจ๊เนี่ยเจ๊จัดให้แล้วเจ๊จะไม่พูดอะไรว่าเป็นเด็กแกหรอกไม่อยากให้เมียแกรู้เมียแกฉันก็รู้จัก
ไล่ให้หล่อนะ เหรอ
เออมาเถอะเดี๋ยวจัดให้ เอาหมื่นเดียว
เอาให้หล่อเลยนะ
มันจะไม่หลอกไอ้ตอนที่แต่งมานี่แหละ มันไม่บอกให้มาเรียนนี่เลยบอกว่าพี่สาวตรงนี้มาเรียนกับพี่สาวไม่ใช่พี่สาวหรอกเพื่อนกันหมดเนี่ย ผู้หญิงอ่ะจะเลี้ยงมันให้มีอาชีพติดตัวมันไม่ต้องมายืมเรามากนะ
อืม
เงินให้มันได้
หัวผมทำไมผมมันบางลงอะเนี่ย
เออ
ฮะ
ยิ่งเลี้ยงผู้หญิงเข้าไปยิ่งบาง
บางใหญ่เลยนะ
ใช่เจอพวก โค เลี้ยงโคก็เป็นอย่างเงี้ย
เหรอ
เดี๋ยวฉันก็เอาทรงใหม่ให้แกเวลาแกจะมาข้างหน้า เสยไม่ได้แล้วยิ่งเสยยิ่งร้าย
เออ
ถ้าใครอยากเรียนทำผมมานะบอกให้มานี่เรียนตัวต่อตัวเอาหมื่นเดียวจบ
เออ เออ
รับรองเป็น
เป็นเลยฮะ
เป็นเลยแล้วเวลาคุณอยากได้ใบประกาศคุณก็ไปเรียนต่อที่นี่เหมือนฉันเนี่ยฉันเรียนอย่างนี้ก่อนแล้วฉันก็ไปประกาศฉันก็มาเปิดร้านได้เลย
เออ เหรอ
แต่ถ้าคุณไปเรียนอย่างนั้นทีเดียวนะคุณเป็นแสนคุณก็ไม่จบ
และ และและรู้รู้รู้เลยใช่ไหมใครตัดผมมาเนี่ยมันมันเห็น
รู้เลย
มันเห็นมันขั้นตะไคร้เลยฮะ
ก็มันแหมมันไม่ใช่ช่างช่างยังไม่นั้นเลย
เหรอ
ฉันระดับไหนฉันทำงานมายี่สิบกว่าปีแล้วแค่มองตาพี่เดียวฉันก็รู้แล้ว มันจริงไหมล่ะ
อืม
เราทักเลยไหมล่ะ
เออ
ทักเลยไหมล่ะ
เออโถรู้เลยนะ
รู้เลย
เออก็
ระดับไหนแล้วแก มันฉันไม่อยู่ได้ยี่สิบปีหรอก
อืม
ค้าฉันไม่ขนาดค้าทั้งนั้นเยอะ แค่ดูก็รู้แล้วแบบหายแล้ว
เหรอ
แกดีนะไม่ถึงเนื้อถ้าถึงเนื้อนะ ก็ขายขาอย่างเดียวเลย ใครบอกใครจะเรียนมาเรียนเนี่ย
อ๋อหล่อเลยวะ โอ้โหหล่อเลย
เลี้ยงหมวยเอาใจอยู่ให้น้าหน่อยขอยิ้มหน่อย วันนี้มันหยุด